Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ขอนอบน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ขอสงฆ์ทั้งหลายจงรับทราบ ด้วยอำนาจแห่งสงฆ์ สงฆ์เป็นใหญ่ ขอเหล่าเทวดาทั้งหลายจงมาร่วมเป็นสักขีพยาน ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ทั้งในส่วนของคณะสงฆ์ก็ดี และญาติโยมพี่น้องชาวอำเภอศิลาลาดและใกล้เคียงผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกัน ณ สถานที่แห่งนี้ ด้วยความสำนึกในพระคุณของบรรพบุรุษบรรพชน ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมมุติตนแทนท่านทั้งหลายเหล่านั้น หากแม้ว่าท่านทั้งหลายได้ติดค้างอะไรในจิตใจ ที่เป็นเครื่องขัดข้องขัดขวางบุญกุศลต่อพระรัตนตรัย ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทน กราบขอขมาต่อพระรัตนตรัย โดยสงฆ์ทั้งหลายจงได้รับทราบ ได้โปรดอโหสิกรรม อย่าให้เป็นกรรมเป็นเวร เป็นเครื่องขวางกั้นบุญกุศลแก่ท่านทั้งหลาย และขออำนาจแห่งสงฆ์ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงส่งบุญถึงท่านทั้งหลาย ทุกท่านทุกตนทุกจิตทุกวิญญาณ ให้ได้รับรู้ในบุญในกุศลในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน Namo sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante baṃsakulacīvarāni Bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni baṃsakūlacīvarāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร ภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติญาติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอจงได้รับ ในบุญกุศล